ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาครับมื้อนี้เช้าของวันที่สิบห้าตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเป็นช่วงเช้าๆครับของวันอาทิตย์ที่อยู่ตลาดบ้าน เต่านอครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเนาะครับมื้อนี้บรรยากาศคึกคักครับพี่น้องเดี๋ยวอยากให้พี่น้องเบิ่ง อ่าบรรยากาศช่วงเช้าๆครับมื้อนี้งัวก็หลายครับควายก็หลาย เดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศกับเช็คราคางัวราคาควายฝากพ่อแม่พี่น้องทางช่อง เอฟ ซี แล้วก็ ท่านที่กำลังรับชม ทางช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาครับเดี๋ยวมื้อนี้ เก็บภาพบรรยากาศเพราะว่าสิเป็นงัวเป็นควายนะครับราคานะครับ ขึ้นหรือลงครับเดี๋ยวมื้อนี้เฮาไปเบิ่งไปพร้อมๆกันครับพี่น้องครับไปครับผม
ลูกโยกมงคล
สองหมื่นเจ็ดที่ไอ้
สองหมื่นเจ็ด
อ๋อเนี่ยที่ลูกลูกไผ่ขอครับ
ลูกโยกมงคลครับ
ลูกยกมงคลโอ้ความสูงหลายปานใดเนี่ยไอ้
สูงร้อยยี่ห้าครับ
สูงร้อยยี่สิบห้าเอามาสองตัวนี่บ่ครับนี่
ครับ
ตัวที่สองหลายปานใดเนี่ยไอ้
ตัวสองขายแล้วสองหมื่นพันครับ
โอ้สองกับ สองหมื่นกับพันหนึ่งโอ้ยคือเป็นตะเลี่ยงนะครับไอ้ตัวนี้ไหม
จะเลี้ยง
แม่เพิ่นไปใส่เอาออกที
แม่แยกมา
แยกมาเนาะครับเนาะ
แม่น
เอาไอ้เอามาสองตัวแต่ว่าได้ไปตัวหนึ่งแล้วไอ้สงวนหรือสอทอสงวนเอาฝากเบอร์ไว้เนี่ยไอ้
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ครับผม
ศูนย์สี่เจ็ด
ครับ
หกศูนย์แปดสาม
โอ้ยเป็นตะเลี่ยงเด้อพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆไอ้
ครับ
ไปครับผมหาพี่น้องเฮาอยากได้ครับ ยังโทรมาหาไอ้ไส้เราอยู่ทั้งคุณล่ะครับเขื่อนอุบลรัตน์ครับ ครับคุณพ่อสวัสดีครับคุณพ่อครับพ่อดำครับ
ครับผมครับผมครับผม
โอ้เอามาจากตัวมือนี่พ่อ
ครับเอามาตัวเดียวครับ
ตัวเดียวครับผมโอ้ยเป็นแม่คือผูนี่
ปูครับ
เป็นผูครับพี่น้อง
ลูกเบิ้มลูก
ลูกไผ่นี่
ลูกเบิ้มครับ
ลูกเบิ่มครับพี่น้องโอ้ยเบิ่งลูกเบิ่มเนี่ยราคาหลายปานใดนี่พ่อหูคือลำแพนดีแท้ หมื่นแปดครับพี่น้อง ราคาหมื่นแปดความสูงหลายปานใดพ่อ
ก็เลยยี่สิบ
ประมาณร้อยยี่สิบอยู่ครับพี่น้องเบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งหางน้ำกันครับ โอ้หางยาวครับพี่น้อง พกหางใหญ่ดีอายุเพิ่นหลายปานใดพ่อนี่
เจ็ดเดือนนี่ละ
อายุเจ็ดเดือนครับพี่น้องอืมซ้ำนี่นี่เศร้านมแล้วมันบ่พ่อ
โอ้ ห่างนุ่มแล้วเด้
อยากห่างแล้วเด้เนาะครับเนาะ เอาท่านใดมองหาครับพ่อพันธุ์สายเลือดดี เป็นลูกของเบิ่มพันล้านเนาะพ่อเนาะ เอาแต่ว่าใบหลอดบ่มีดอกพี่น้องเอาเบิ่งเนื้อเบิ่งชิงน้ำกันแข้งขาดีครับ หูว่ามันลำแพนเอาโลด หูกองกองน่องครับผมเอาอีพ่อฝากเบอร์ไว้แน่พ่อ
เก้าห้าครับ
ศูนย์เก้าห้าครับ
หนึ่งสองหก
หนึ่งสองหกครับ
สี่หนึ่งเจ็ดหก
สี่หนึ่งเจ็ดหกครับเอาพ่อดำด้วยครับผม เอาคุณพ่อคุณพ่อสารดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมยี่พ่อเอามาจากตัวมือนี่
เอามาตัวเดียว
มาตัวเดียว
แล้วปัญหายังไม่ได้ขาย
เออเอาเอาครับเดี๋ยวลูกสิไปหาครับพ่อ เอาเป็นโคมหรือเป็นยังไงนี่ไอ้นี่ตัวนี้
เป็นแม่เดียวผสมมาแล้วครับแม่แยกลูกครับ
โอ้แม่เดียวผสมโอ้มันคือเง่าเลยครับไอ้
เก้าปั่นรถไฟครับเป็นตะเลียงหนังหนาตาให้ญ่ดี
โอ ครับเง่าเง่าครับผม เพิ่งเห็นในสนามครับนี่ครับตัวเง่าๆเป็นตะเลียง เลยเก็บภาพฝากพี่น้องครับสำหรับท่านใดอยากสิได้แม่เงี้ยวๆสถานะเพิ่นเป็นยังไงครับไอ้นี่
สถานะผสมรอบพันรอบครับผสมทับ้โตเจ้า
โอ
อย่างละสินสมุทรครับ
โอ้ทับโตมาเนาะครับเนาะแต่ว่ารอบผ่านรอบอยู่เป็นบ่ไอ้
รอบพันรอบครับผม
ทับโตเจ้าสินสมุทรมาครับพี่น้องความสูงหลายปานใดครับนี่ไอ้
ความสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวก
ร้อยสามสิบเจ็ดโอ้ยเป็นตะเลียงมันคือเง่าแท้มันเป็นสายใดนี่ครับตัวนี้ครับ
พอเป็นเป็นลูกเจ้าแบงค์ครับเป็นสายของเจ้าเจริญ
อ๋อพอเป็นลูกเจ้าแบงของสายเก่าเจริญเนาะ
เป็นหลานปู่ แบงค์
อืมครับผมแต่ว่า แต่ว่าเป็นแม่สาวอยู่แม่นบ่ครับนี่
เป็นแม่แยกลูกแล้วครับลูกนึงแยก
แม่โอแม่แยกลูกออกมาแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
โอ้อันนี้บ่แม่นลูกเพิ่นเด้อครับนี่ครับ
พอครับเป็นมาเล่นน้ำกันเลยสิ
อ๋อ ไอ้ไส้เอามาจากตัวมือนี่
เอามาแม่ นี่ครับแม่น้อยครับผม
กับแม่น้อยเอาแม่นี่ฝากพี่น้องเฮาแน่เปิดไว้หลายบันไดอ้ายเปิด
เปิดไว้สี่หมื่นเก้าพัน
โอ้ยสี่หมื่นเก้าพันครับพี่น้อง
ต่อรองราคาได้ครับผม
ราคาคุ้ยคือถือกน้อยเนาะ
ครับผม
ถือว่าถือกเด้เนาะ
แม่น
คันราคาแลนๆนี่แม่ซ้ำนี่สิประมาณ
แสนกว่าว่าขาดครับ
เป็นสิแสนกว่าพุ่นเด้น้อยเนาะ
แม่นครับผม
ครับมื้อนี้อยู่ตลาดบ้านเต่านอเด้อครับเด้ออยู่อำเภอเมืองเฮา จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องมื้อนี้อ้ายไส้เราเอามางามครับผมอ้ายไส้เดี๋ยวฝากเบอร์ไว้ในฮะพี่น้องเฮาอยากได้ครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับผม
เก้าสี่สาม
ครับ
สี่ห้าเก้าแปดครับ
ครับผม ไอ้เชิดเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาเดี๋ยวให้พี่น้องเฮาเบิ่งใกล้ๆน้ำกันเดี๋ยวสิให้เบิ่งถ่ายน้ำกันครับหางครับ
ครับย่างออกมึงเลยครับ
อืม อุ้ยโตยาวเลยครับ เงาหางก็ใหญ่ครับแม่แยกลูกมาแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็ รอตรวจท้องอยู่ครับเพิ่งผสมตัวมา ผสมของไอ้ไอ้ใดก่อนครับผม
ครับ
ผสมของไผก่อนครับไว้
ผสมของเสียเบิ้มครับ
อ๋อผสมครับเสียเบิ่ม
ครับผมเจ้าของกล้วยครับสินสมุทรเป็นลูกใบยกครับ
โอ้โอ้ของ โอ้โอ้สินสมุทรน้อยเนาะ
ครับผม
โอ้ใบหลอดมีครับพี่น้อง
หลอดมีใบมีใบครับทับตัวครับ
อ๋อทับตัวของสินเจ้าสินสมุทรครับ
ครับผม
ของเสียเบิ่มครับผม เอาฝากพี่น้องเขาไว้ครับอีกตัวใดอีกไอ้บ้านี่
ครับแม่นั่งน้อยครับ
อ๋อเอาตัวนี้เอาไว้ก่อนครับได้แม่นางน้อยเฮาครับบ้านี่
น้อยสายพัฒนาครับ
โอ้ยน้อยๆนี่ที่ไอ้
ครับ
โอ้ยแม่น้อยครับพี่น้อง อืม
งานลูกบอกล้อคอน
โอ้มี มีสายอยู่เป็นบ่ครับนี่
มีมีครับผม
โอ้กระย้อนเพิ่นคือยังเหลี่ยมดีแท้ไอ้เนาะ
ทำดีอันนี้เอาของแถมเพิ่นออกเพิ่นเป็นเหา
โอ้เบิ่งเนี่ยครับตาดหลังเพิ่นครับ
ครับแม่นครับ
พี่น้อง โอ้หลายเพิ่นใดนี่ไอ้นี่
เอาว่าไว้ หมื่นห้าพันกับห้าร้อยครับ
โอ้ยหมื่นห้าพันห้าร้อยครับลูกของไอ้
ครับ ลูกของเพชรอลังการครับ
เพชรลูกของเพชรอลังการครับพี่น้องครับ โอ้น้อยๆแต่ว่า
ได้
น้อยๆแต่ว่าตาดหลังดีให้เนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผมเพิ่นมีสายอยู่นี่ครับเพิ่นพัฒนามาหน่อยห้นึ่งแล้ว
โอ ครับผม
แม่เพิ่นยังบ่ใหญ่ปานใดแม่เพิ่นร้อยสามสิบกว่าแน่หนึ่ง
พวก ครับ อื แต่ว่าปกติถ้ามันตัวน้อยๆนี่ตาดหลังมันสิบ่เต็มปานนี้น้อยๆเนาะ
แมนครับ
อืมอันนี้ตาดหลัง
โค้งสั่งเราดีเราโห่เลยครับเนี่ยกินยาก็ดีดี
ดีครับ อืม กินยาครับเก่งแล้วเด้อครับพี่น้องแยกลูกมาเอาไอ้ ฝากเบอร์ไว้อีกครับเปิดราคาเท่าใดก็หมื่นห้าดีครับ
ห้าพันห้าร้อยครับ
เอาหาพี่น้องเฮามักน้ำเอา ฝากเบอร์ไว้อีก
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับผม
เก้าสี่สาม
ครับ
สี่ห้าเก้าแปดครับผม
ครับผมขอบคุณหลายๆครับไปเชิญครับ
ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ ไอ้มันเป็นสายใดครับนี่ครับ
เป็นเป็นร้านบักปังครับ
อ๋อร้านปังปังแปดริ้วเขาเห็นบ่ครับ
ครับผมครับพอพอพอเพื่อนเป็นรูปบักปัง
อ๋อพอเพิ่นเป็นลูกปังเนาะครับเนาะ โอ้เนื้อหนังคือดีแท้ครับคือตัวยาวดีแท้ไอ้
รับประกันร้อยสามสามครับ
โอ้ร้อยสามสิบสามอายุเพิ่นหลายปานใดนี่ไอ้
ไฟ ยี่เออสิบเก้ายี่สิบเดือนเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
ฟันน้ำนมเนี่ยครับ
อ๋อรุ่นฟันน้ำนมอยู่พี่น้องแต่ว่าแข้งขามันคือยาวเด้อครับ
ครับผมครับ ขาเงาดี
โอ้โค้งสร้างดีเด้อครับพี่น้อง
มีแล้วเหรอครับ เป็นกล้วยเขย่านอนแซ่ตะน้ำซ้ำครับ
อ๋อ
ที่จริงมันเหลืองอุ้ยหุ้ยหมดละ
อืม ครับ โอ้ข้วยนอนน้ำมันจีออกดำๆเนาะครับเนาะ
ครับผม
นอนน้ำไอ้ไส้เปิดไว้หลายปานใดนี่
เปิดไปสามหมื่นห้าพันครับ
โอ้ยราคาสามหมื่นห้าพันครับพี่น้อง
รับประกันร้อยสามสิบสาม
รับประกันพร้อมร้อยสามสิบสามอยากเล็กอยากน้อยอยากเละอยากน้อยอยากให้พี่น้องเบิ่งถ่ายน้ำกันครับของไอ้มงคลชัยมื้อนี้ไอ้เอามาจากตัวไอ้
ได้มาตัวเดียวนี่แหละครับ
ได้มาตัวเดียวโอ้ยเป็นตะเลี่ยงของเราอยู่ครับ สูงน้อยเนาะส่งสูงส่งโยกน้อยเนาะ
ครับผม
ลักษณะดีเด้อครับพี่น้อง
แม่เพิ่นก็ร้อยสี่สิบห้าครับ
โอ
แม่เป็น้สายชลบุรีครับ
โอ้แม่แม่มาทั้งสายชลบุรีน้อยเนาะ
แม่สายชลบุรี
แต่ว่าตัวสูงตัวโยกดีครับประกันที่ร้อยสามสิบเท่าใดไว้
ร้อยสามสามครับ
ร้อยสามสิบสามครับ
เกิดนั่นก็เป็นกำไรของคนซื้อไปเลยครับ
อืมโอ้เบิ่งดูครับแข้งขากว้างๆเอิกบักพร้าวใหญ่ๆเนาะไอ้เนาะ
แม่สายชลบุรี
แม่สายชลบุรีครับผมเอาไอ้ไส้ฝากเบอร์เข้าไว้เนี่ย
ศูนย์แปดเก้า
ครับผม
เจ็ดหนึ่งห้า
ครับ
หนึ่งเจ็ดสี่สี่
ครับ
ห้อยมงคลชัยนะครับ
ครับห้อยมงคลชัยหรือไอ้มงคลชัยนะครับเนาะ
ครับผมครับ
อยู่ในฟาร์มเฮาหลายบ่ครับอยู่ด้วยนี่
ก็มีห้าหกตัวครับ
มีห้าหกตัวห้าพี่น้องเฮาอยากได้น้ำนี่พิกัดฟาร์มเฮาอยู่ไสครับไอ้
อยู่อยู่บ้านค้อตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ
เอาอยู่อำเภอเมืองเฮานี่เนาะครับเนาะเอาผู้ใดอยากได้ควายงามๆหรือควายนี่มีราคา
ครับผม
ฮัลโหล
เท่าใดขึ้นไปไอ้
ครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้อง
ก็ แสนต้นๆกับนี่ครับ
แสนต้นๆก็มีเนาะครับเนาะ
ทุกๆท่านที่มาค้ามาขายตลาดนัดโคกระบือบ้าน
พอพันกับสองตัวอีหัน
โอ้ครับเอาจัง
เต่านอของเรานะคะ
คันอยากได้ก็ยังโทรหายังถามกันเนาะครับผม
บ้านหน้าหนองกานะ
ได้ได้
ก็ดีใจทางตลาดนัด
เอาไอ้ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
เสียตีเพิ่นก็ดีใจ
ครับสวัสดีครับ เป็นลูกสายใดล่ะพ่อคือเป็นตาเอาเลยครับ
ลูกสายเงินอุทัยครับ มันเป็นลูกไอ้ซุปเปอร์บิ๊กของไอ้อัน
อ๋อ ลูกซุปเปอร์บิ๊กครับผม เอาพี่น้องของสายเงินอุทัยครับเพิ่นได้จักเดือนแล้วพ่อลูก
สี่เดือนครับ
ลูกสี่เดือนครับโอ้ย สี่เดือนกว่าๆครับพี่น้องเป็นตาเอาของคุณพ่อเราอยู่ครับผม อืมเงาหางดีครับพี่น้อง เอาอีพ่อเปิดไว้หลายปานใดครับ
ไปหาที่มาครับ
ห้าสิบห้าครับ
ราคาต่อรองได้ราคาส่ง
แม่แม่เพิ่นเป็นสายใดกว่าพ่อพ่อ
แม่สายบ้านของธรรมดา
แม่สายบ้านธรรมดาแต่ว่าเนื้อหนังดีนะครับเบื้องการส่งลูกเราดูครับ
ว่าวขาดตอน
เอาอยากให้เบื้องลูกครับพี่น้อง แม่หน่อยๆแต่ว่าเบื้องการทรงลูกด้วยครับเต็มดีครับ ครับผม คุณพ่อแม่แม่เพิ่นสูงหลายปานใดนี่ครับ
เอ้าพระเจ้าวัดว่าร้อยสามสิบสี่สามสิบห้าแหละแต่ผมไม่ได้วัดครับ
อืม อ๋อครับ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
อยู่นี่ประมาณร้อยสามสิบกว่าเลย
ร้อยสามสิบบวกอยู่แล้วครับพี่น้องเนาะครับเนาะพ่อเนาะเอาประกันที่ร้อยสามสิบบวกเอาควายลูกควายลูกแรกที่พ่อนี่
เดียวซี่ซื้อบ่ได้
อ๋อครับผม
ว่าให้จำซี่หรอก
เอาอีพ่อฝากเบอร์โทรไปนะครับ
ศูนย์แปดเก้า
ครับผม
หกหนึ่งแปด
ครับ
หนึ่งห้าแปดเก้าครับ
ครับผม
พอให้โลครับ
เอาพ่อให้โลครับผมเอาคุณพ่อราคานี่ก็ยังพ่อคุยกันได้อยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาฝากพี่ฝากน้องเข้าไว้ครับ
คุยกันได้ราคาส่งฮอดกันฮอดห้องหัวกันใด
เอาเบิ้งดูครับการส่งลูกเพิ่นครับผม ตันตันน้ำกันครับ เบิ้งเอาครับพี่น้อง ไอ้เป็นแม่ลูกบ่ครับนี่ครับ
แม่ลูกครับ
ไอ้เปิดไลฟ์บันไดครับนี่
สองหมื่นเจ็ด
ห้วยสองหมื่นเจ็ดครับโอ้ยลูกเพิ่นเป็นลูกไผครับ
บ้านบ้านนี่นะครับ
ลูกบ้านๆเฮาครับพี่น้อง
เพิ่นรับจ้างผสมน้ำบ้านไหมครับ
เอาลูกรับจ้างผสมน้ำบ้านครับพี่น้องมาเบิ้งลูกดูครับโอ้ยลูกเป็นตะเอาได้ละครับไอ้ อืมได้จักมือแล้วลูกเพิ่นครับ
สิว่าท่านได้สิเข้าเรียนนี่ว่าครับ
สิเข้าขวบเดือนครับแม่เพิ่นลูกที่เท่าใดนี่ไอ้
ถือว่าแม่นลูกสองลูกสามนี่ว่าครับประมาณนี้แหละ
ลูกสองลูกสามแม่ความสูงหลายปานใดครับ
อาสี่ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบบวกได้อยู่ครับพี่น้องเบิ้งลูกดูครับ อืม ให้ลูกดีได้ละครับไอ้ เอาฝากพี่น้องเขาไว้ครับสำหรับท่านใดที่มองหาแม่ลูกราคาบ่แพงครับเกษตรกรเขาจับต้องได้ ราคาไปพัฒนาต่อหน่อยเนาะ
ครับ
เอาไอ้ไส้ฝากเบอร์ไว้นะครับ
ศูนย์เก้าหนึ่งครับ
ครับ
สี่หนึ่งหกครับ
ครับผม
ห้าศูนย์สามหกครับ
ครับผมไอ้ยังครับ
เป้ครับ
ครับผมเอาเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งน้ำกันด้วยครับเบิ้งใกล้ๆนะครับราคาบ่แพงครับนี่ครับ แต่ว่าทรงลูกดีเด้อครับพี่น้องนี่ลูกเพิ่นครับนี่ลูกสิเข้าขวบเดือนพอดีครับ ให้ลูกงามครับพี่น้อง เอาแม่ความสูงร้อยสามสิบบวกอยู่ครับฝากพี่ฝากน้องไว้อยู่ตลาดบ้านเตานอครับผมไอ้ไส้เอามาแค่คมเดียวน้อมือนี่ เอาขอบคุณหลายๆครับไอ้ครับจกๆมันๆครับไอ้สวัสดีครับ ครับผมราคาสองหมื่นเก้าดีครับ
แม่น
อุ้ยมันเป็นสายใดพอคือดำๆบ่รู้เนาะครับเนาะ เอาราคาสองหมื่นเก้าครับพี่น้อง เอามาจากตัวครับพ่อมือนี่
ตัวเดียวเนี่ย
มาตัวเดียวเอาอีพ่อฝากเบอร์ไว้นะครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
สามแปดห้าเจ็ด
ครับผม
หนึ่งแปดหก
ครับผมคุณพ่อยังครับ ครับผมเอาพี่น้องสองหมื่นเก้าครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งใกล้ๆน้ำกัน สองหมื่นเก้าครับ อืมเพิ่นผสมไปครับว่า
เออข่อยซื้อตั้งหมู่บ้าน
เพิ่นผสมไปท้องว่างอยู่
ว่างว่าง
ท้องว่างเนาะครับเนาะ
เอาไปผสมเอา
อ๋อเอาไปก็ผสมตัวเอาเนาะพ่อเนาะความสูงร้อยเท่าไหร่นี่พ่อ
สามห้า
ร้อยสามสิบห้าได้อยู่ครับผมเอาฝากพี่ฝากน้องเขาไว้ครับราคาสองหมื่นเก้าครับ
ค่าสี่หมื่นสอง
สี่ สี่หมื่นสองเป็นลูกได้นี่ลูก
ครับ ลูกบ้านๆเขาเนี่ยละ
ลูกวันบ้าน
ครับ
ลูกผูคือแม่ครับพ่อ
ผู้ครับ
ลูกผูครับราคาสี่หมื่นสองแม่สูงร้อยสามสิบได้อยู่ด้วยน้องพ่อเนาะ
ครับได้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 ม่านจะได้ครับ
ครับ แม่ม่านพร้อม
ม่านหกเดียด
ม่านหกเดือนของไผ่ครับ ม่านของไอใดอยู่ในท้อง
บ้านนี้ของไอ้เบิ้ม
โอ้เบิ่มพระลานเฮานี่ติครับพ่อ เอาใบหลอดเฮามีบ่
เรื่องพอใหญ่หามันสอดใบหลอดเพราะเดี๋ยวมันนำ
ใบหลอดบ่ได้เอามานำเนาะครับเนาะ
แมน
เอาราคาสี่หมื่นกับ
สี่หมื่นสอง
สองพันครับพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรไว้นะพ่อ
ครับศูนย์เก้าสาม
ครับ
เจ็ดห้าเจ็ด
ครับ
ห้าหนึ่งห้าสี่
ครับผม
ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อครับเอามาคมเดียวนี่เนาะพ่อเนาะ
เทิงงัวน้ำเนาะเทิงงัว
เออเอองัวเฮาอยู่ไสบ้านี่พ่อ
ขายออกไปแล้วขายไปแล้ว
เอาขายไปแล้วเนาะครับขอบคุณหลายๆครับพ่อครับเอ หนึ่งหมื่นห้าพัน
ห้าร้อย
ห้าร้อยครับผมพี่น้องมันเป็นสายใดพ่อ
ยักษ์สายไหนผู้คนสีนี่เบิ่งเอา
โอ้ นี่ครับเอาสายพัฒนาเอาครับ จักเป็นสายใดคุณพ่อเราก็บ่รู้จักน้ำ แต่ว่าเป็นตะเลี่ยงได้ล่ะครับผมเอาใครหำเพียงเพียง มันคือเจียกตมมาดีแต่พ่อ
สุดยอด
เช่ โอ้เอาเป็นตาเอาเป็นเลี้ยงแทนเครื่องตัดหญ้าอยู่ด้วยเนาะพ่อเนาะ
สุดยอดสุดยอดเบิ่งการกินรวดอ้วนท้วนสมบูรณ์
โอ้เบิ่งครับพ่นเขาใหญ่ๆถ้าผู้ใดอยากได้ไปจับสัตว์เนาะพ่อเนาะ
แมน
เอาราคาหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยครับเอาคุณพ่อมาแต่ใส่มือนี่
เออ มาแต่สิเงี้ยนครับ
มาแต่เชียงยืนเอามาตัวเดียวนี่ที่พ่อ
ตัวเดียวนี่ละ
เอาฝากเบอร์ไว้นะพ่อ
เขาให้สิบสามบ่มีบ่มีหยังที่พอ คนโบราณบ่มีหยังที่โทรศัพท์ก็ใส่บ่เป็น
บ่บ่ โทรศัพท์ใส่บ่ได้เนาะพ่อเนาะเอาอยู่เชียงยืนครับ
ขายแบบโบราณเลยดินี่
เอาขายแบบโบราณอีพ่อเดี๋ยวฝากเดี๋ยวสิเอาเบอร์ช่องไปให้ครับเดี๋ยวสิติดต่ออีพ่อให้ครับผมเอาเอาเบอร์ช่องไว้ด้วยครับผม
ครับผมส่องเราด้วย
ศูนย์แปดศูนย์หกศูนย์สองหกแปดสองสามกับเบอร์เฮามีอีกบ่ครับผม
นี่นี่นี่
เอาเอาเบอร์ใดบักบักละ
หกหนึ่งครับ
เอาศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์เก้าเจ็ดครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
หกหนึ่งหนึ่งสามครับ
หกหนึ่งหนึ่งสามเอาอันนี้เบอร์หลานของคุณพ่อนี่ล่ะกล้วยดอนฮะผู้ใดอยากได้ไปจับสัตว์คุณคุณพ่อมาแต่ไอ้เชียงยืนเนาะพ่อเนาะ
เนี่ย แมน
เอาให้พี่น้องเขาเบิ่งใกล้ๆครับ
เลยครับเบิ่งเลย
เป็นตะเลี่ยงครับพี่น้อง อ่าขวัญซองทางครูครับ
ห้าพันห้าร้อย
โอ้หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยโค่นเขาใหญ่ครับ ไข่หำเพียงเพียงตัวผูครับ ความสูงสี่ร้อยประมาณร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบแปดครับ เกือบได้อยู่ครับเอาฝากพี่ฝากน้องเขาไว้ครับขอบคุณหลายๆครับพ่อ ครับ